โอ้เป็นไรลูกอะ หนูเป็นไรคะ โอ้อะไรครับนี่สุพรรษาครับ คิดถึงพี่ฟิล์มหรือเปล่า อะ โอ้คิดถึงพี่ฟิล์ม น้องจะคิดถึงนะครับ เวลาคิดถึงได้ก็จะร้องตามอย่างนี้เลยครับผม คิดถึงพี่ฟิล์มหรือเปล่าคะ โอ้ ไม่หนูน่ารักอย่างนี้ลูกฮะ เอ่ยถึงพี่ฟิล์มมันได้เลยนะครับผม คิดถึงพี่ฟิล์มหรือเปล่าคะ วันนี้วันอะไรเนาะวันนี้เนาะ นี่วันอังคารหรือเปล่า เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็ได้เจอกันลูก <laughs> คิดถึงพี่ฟิล์มเหรอคะ ฮะ คิดถึงพี่ฟิล์มค่ะ คุณพ่อ โอ้โหครับ สะดุดร้องเป็นบางครั้งนะครับผม คุณพ่อกำลังทานข้าวอยู่นะครับได้ยินเสียง ก็เลยออกมาดูนะครับผม เดี๋ยวนี้เล่นกับพี่จีก่อนนะ ตอนเย็นเล่นกับพี่จีก่อน พี่ฟิล์มเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเขาก็มาลูก เขาคิดถึงพี่ฟิล์มของเขานะครับ โอ้อะไรจะน่ารักขนาดนี้ลูกเอ้ย คำรามหาพี่ฟิล์ม เล่นด้วยกันนะครับก็คิดถึงกันประมาณนี้ครับ โยกหัวอย่างเดียวเลยนะครับผม มันคิดถึงเขานะครับ คิดถึงพี่ฟิล์มเหรอคะ สุพรรษาลูก โอ้คิดถึงพี่ฟิล์ม ฮะ ทำอะไรลูกฮะ ทำท่าอะไรลูก หนูคิดถึงพี่ฟิล์มคุณพ่อดูอ้อนใหญ่เลยครับ เดี๋ยวพ่อจะพาเข้ามานะ อ่า เดี๋ยวพ่อจะพาเข้ามาเล่นด้วย โอ้หนูคิดถึง ค่ะคิดถึงพี่ฟิล์มคุณพ่อโอ้ดูอ้อนครับผม รู้มากนะครับเอ่ยชื่อพี่ฟิล์มไม่ได้เลยครับผม อ้อนอีกแล้วครับ คุณพ่อพี่ฟิล์มพาพี่ฟิล์มมานะคุณพ่อนะ ได้ได้ลูกเดี๋ยวพ่อจะพามาเร็วๆเลย โอ้ หอม หอมคุณพ่ออีกครับ อ้อนคุณพ่อใหญ่เลยครับผมอยากให้คุณพ่อไปรับพี่ฟิล์มมานะครับมาเล่นด้วย โอ้ อะไรจะแสนรู้ขนาดนี้ครับ สุพรรษา ขี้อ้อนสุดๆนะครับผม ดูครับเอาหางมาแตะมาอ้อนคุณพ่อครับ คุณพ่อต้องไปรับพี่ฟิล์มมาเล่นกับหนูนะ โอ้โห โคตรน่ารักอะครับดูครับ เอาหางมาแตะคุณพ่ออ้อนใหญ่เลยครับผม โอ้ หนาวแล้วลูก คำรามหาพี่ฟิล์มนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เล่นกับพี่จิก่อนนะ เย็นนี้เล่นกับพี่จิก่อน คุณพ่อคะคุณพ่อขา รับพี่ฟิล์มมาหาหนูด้วยนะดูครับอ้อนอีกแล้วครับ จ้าจ้าจ้าพ่อรู้พ่อเข้าใจลูกพ่อเข้าใจ เดี๋ยวพ่อจะไปรับมานะ ไม่ต้องให้ถึงเสาร์อาทิตย์หรอกลูก เดี๋ยวพ่อจะไปรับมาเล่นด้วยเนาะคนเก่งเนาะ ดูอ้อนอ้อนคุณพ่อครับจับมือคุณพ่อ โอ้ จับมือ ดูอ้อนใหญ่เลยครับ โอ้ ขี้อ้อนจังเลยลูก จับมือคุณพ่อเลยครับโอ้อ้อนใหญ่เลย ทำไมหนูน่ารักขนาดนี้ลูกฮะ โอ้ เป็นช้างที่แสนรู้มากนะครับผมรู้ความมากที่สุดในซุ้มเลยนะครับ คิดถึงเขาอ่ะสิฮะเขาไปโรงเรียนลูก หนูใจเย็นๆนะ เดี๋ยวพ่อจะไปรับมาไม่ต้องให้ถึงเสาร์อาทิตย์เลย จะรับมาเล่นด้วย ดู ดูอ้อนอีกแล้วครับ โอ้ เอฟ ซี เคยเห็นไหมครับช้างอ้อนช้างติดคน อืมปฏิกิริยาของเขา รู้มากนะครับผม เวลาเขาคิดถึงเขาก็จะร้องคำรามเหมือนเมื่อกี้นะครับ เขาจะคิดถึง เขากินหญ้ากินอะไรไปเวลาเขาคิดถึงเขาก็จะร้องแล้วเขาก็โยกหัว เหมือนรอเข้ามา ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เล่นไม่ถุงมามามาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวพ่อไปรับพี่ฟิล์มก่อนเด้อ เดี๋ยวพ่อไปรับพี่ฟิล์มก่อน อ่าอ่ารู้รู้ครับ เดี๋ยวพ่อจะไปรับพี่ฟิล์มก่อน มาเร็ว ถ้าอยากเล่นกับพี่ฟิล์มมาหันหน้ามานี่ก่อนเร็วมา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  มาหันหน้ามานี่ก่อนมา เดี๋ยวพ่อจะไปรับพี่ฟิล์มมา มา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  มาเร็ว พี่ฟิล์มพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มอยู่นี่ พี่ฟิล์มอยู่นี่ เดี๋ยวพ่อจะไปรับมาด่วนเลย พี่ฟิล์มอยู่นี่ คุณพ่อรีบไปรับมาเลยนะคุณพ่อ หนูคิดถึงพี่ฟิล์มใหญ่เลยนี่ คุณพ่อรีบไปรับมาเลยนะ อยากเล่นกับพี่ฟิล์ม อยากเล่นกับพี่ฟิล์ม โอ้อยากเล่นกับพี่ฟิล์มอยากเล่นกับพี่ฟิล์ม อยากเล่นกับพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอยู่ไหนพี่ฟิล์มอยู่ไหน พี่ฟิล์มอยู่ไหนคุณพ่อ พี่ฟิล์มเขาไปโรงเรียนลูกเขาไปโรงเรียนเดี๋ยวพ่อไปรับมานะคนเก่งนะ อ่ะเดี๋ยวพ่อไปรับมานะลูก พี่ฟิล์มอยู่ไหนคุณพ่อโอ้อ่อนอ่อนครับอ่อนครับ ดูอ่อนครับผม หอม หอมหน้าหอมอะไรใหญ่แล้วโอ้ที่กล้องอีก <laughs> คุณพ่อพี่ฟิล์มอยู่ไหน จ้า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 เดี๋ยวพ่อไปรับมาลูกใจเย็นนะ พ่อไม่ให้ถึงเสาร์อาทิตย์หรอกลูกมา ลูกใจเย็นนะลูกนะอ่า หนูคิดถึงพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มอยู่ไหนพี่ฟิล์มอยู่ไหน คิดถึงพี่ฟิล์มจังเลย อยากเจอพี่ฟิล์มอ่ะคุณพ่ออยากเจอพี่ฟิล์ม โอ้โหน่ารักอะไรขนาดนี้ครับสุพรรษาคิดถึงพี่ฟิล์มนะครับ คลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับผม น้องสาวคนสวยคิดถึงพี่สาวเขานะครับ พี่ฟิล์มอยู่ไหนพี่ฟิล์มอยู่ไหน ดูทำตาครับผม พี่ฟิล์มอยู่ไหนคุณพ่อ เอา คำรามหาพี่ครับ คุณแม่เลยเอา ของกินมาให้นะครับ มันแก้ว เดี๋ยวพ่อจะไปรับมานะคนเก่งนะไม่ต้องให้ถึง เสาร์อาทิตย์เลย ต้นอ้อดี
เด็กกำปีค่ะ
ครับเอาไปให้ต้นอ้อบารมีด้วยนะครับ สุพรรษาคิดถึงพี่ฟิล์มใหญ่เลยครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอ bye bye ท่านผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ bye bye ครับ